ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลืมจ่ายค่าไฟฟ้า เจ้าหน้าที่มาตัดปั๊มออกซิเจนไม่ทำงาน ปลาคาร์ปตายเกลื่อน เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เพจ Facebook ข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า หนุ่มเมืองเพชรบูรณ์ ส่งคลิปมาให้ทางเพจได้โพสต์ ลืมจ่ายค่าไฟเพราะว่าทำมาค้าขายภารกิจหนาแน่น โอด บ้านถูกการไฟฟ้าตัดไฟรีบไปจ่ายค่าไฟกว่าจะมาต่อให้ทำให้ปลาตายหมดบ่อ เบอร์โทรก็ติดไว้ น่าจะโทรบอกว่าจะตัดไฟ พร้อมกับแนบภาพปลาคาร์ฟที่อยู่ในบ่อหน้าบ้าน ที่ตายนอนเกลื่อนอยู่ขณะที่อีกส่วนหนึ่งยังคงว่ายน้ำมีชีวิต และยังมีคลิปเจ้าของปลานะคะตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรื่องของการตัดไฟทำให้เครื่องปั๊มออกซิเจนนั้นหยุดทำงาน ส่งผลให้ปลาคาร์ฟที่เลี้ยงไว้ในบ่อมานาน 7 ปีจำนวน 22 ตัวต้องตายลงค่ะ ในคลิปยังมีเสียงชายคนหนึ่งพูดว่าน่าจะบอกบ้าง เพราะว่าที่บ้านก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดทิ้งไว้ น่าจะติดต่อมาบ้างไม่น่าทำแบบนี้เลย เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก บางส่วนบอกว่าน่าจะมีการติดต่อแล้วก็ตักเตือนก่อน ขณะอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทำหน้าที่ตามขั้นตอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ